อย่างของเรานี่เราต้องรักษาผืนแผ่นดินประเทศไทยให้ได้แม้ตัวเราจะตายแต่ชื่อเสียงนี้ ก็เป็นเกียรติภูมิ ปืนใหญ่รถถังมันอะยิงถางลวดหนามมาเลยทะลุหมวกแล้วมันไปถากเอาหัวตรงนี้
ครับ อืม
นี่ก็เลือดมาอย่างเงี้ย
คือทำไมไม่ใช้ปืนอ่ะทำไมยิงกันหมดแล้วเหรอ
มันยิงไม่ได้ถ้ายิงมาแล้วเดี๋ยวมันสวน อาร์ พี จี มันสวนกลางคืนน่ะยิงปั้งลงไปเฮ้ยว่างแล้วปั้งเนี่ยเอาโผล่ขึ้นมาอีกแล้วอ้าวมาไงมันเนี่ยมันคือพวกนี้มันยิงไม่หมดพวกนี้โหดมากเลยรถถังขนาดนอนเจ็บโอ้ยโอ้ยมันเหยียบทับลุยไปเลยอ่ะ
ฮะ
บนฐานนะฮะ
ตั้งแต่สี่ทุ่มนะสู้ถึงตีสี่เหรอ
สู้ยันถึงตีสี่อ่ะผมคิดแล้วอ่ะเราต้องฐานแตกแน่นอนวันนั้น
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ สภาพบ้านนาตอนปีหนึ่งห้าตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
คือที่ผมไปเนี่ย หมายความว่าไปยึดพื้นที่ไว้
ครับ
ไปยึดพื้นที่ไว้
ก็ไปคือพูดง่ายๆคือพวกพี่ไปเนี่ยไปตึงพื้นที่ก็ไป ไปตั้งฐาน
ครับไปตั้งฐานไว้คือฐานนั้นฐานเก่าของเขาอะที่ไอ้ที่เขาถอนตัวไปแล้วอะบ้านนา
ครับ ที่เดียวกับพลตรีประจักษ์เลย
ครับ
ไปตั้งฐานขุด
ขุดร่องเลดขุดอะไรคือคือร่องเลดก็ร่องเลดเก่าอะแต่ว่าเราไปเสริมไง
คูเลตล่องเลตอะไรอืม อืม ครับ
ไปเสริมไปตกแต่งให้มันดีให้มันสะอาดกว่าเก่าอะ
ครับ ครับ
ก็ไปเก็บกู้กับระเบิดกู้อะไรต่ออะไรเศษอะไร
เออทำบังเกอร์เออ
แต่รอยเขาแตกกันไปแล้วพวกผมก็ไปอยู่ไปคลองคลองอยู่ที่นั่นหนึ่งกองพันสามกองร้อย
ครับ ครับ ครับ
ร้อยหนึ่งผมอยู่กลาง
ครับ
ร้อยสามอยู่ข้างอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกผมอยู่กลางไอ้ร้อยร้อยสองอยู่ข้างเยื้องๆไปทางทิศเหนือนิดๆเนี่ย
ครับ
เพราะมันอยู่แนวเขามันจะอยู่ยาวอย่างเงี้ยฮะ
ฐานของเราอ่ะก่อนที่มาถึงเราอ่ะเรามีกี่ชั้นฮะเรามีลวดหนามกี่หลายชั้นไหมฮะ
มันคือ คือลวดหนามมันมีอยู่ชั้นเดียว
ครับ
เพราะเราเพิ่งไปใหม่ๆยังยังแบบว่าฝรั่งเขายังไม่ส่งอุปกรณ์อะไรไปต่างๆไปนะเขาส่งไปแต่พวกพวกกระสุน
ครับ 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 ครับ
พวกเคโมพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ดักอะดัก
ครับ
ก็อยู่ได้ประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ยนะผมเข้าเวรเพราะเวรมันจะมีปืนกล
ครับ
ปืนกลก็ไม่ใช่ปืนกล เอ็ม หกสิบ ที่เวียดนามเมื่อไหร่ปืนกลปกบแปดสิบแปดอะแต่ว่าปืนใหม่นะ
ครับ
ฝรั่งมันจ่ายมาน่ะไอ้ขาใหญ่ๆอะ
ปกบแปดสิบแปดเนี่ยคือเป็นปืนกลที่
ปืนกลเบาแปดสิบแปดกระสุนนี่เท่านิ้วเนี่ย
โอ้โหเป็นปืนกลที่มีสมรรถนะดีถูกไหม
ครับยิงนี่ไฟแดงเป็นทางไง
ก็คืออานุภาพการทำลายล้างสูงแต่ว่าใหญ่นิดนึงฐานใหญ่นิดนึง
ครับ แต่ว่ายิงยิงบ่อยไม่ได้ลำกล้องแดง
มาร้อน
มันร้อน <laughs> ลำกล้องนะลำกล้องมันจะแดง
เหรอ โอ้
ครับต้องยิงแล้วจังหวะยิงอ่ะคนต้องเป็นถ้าไม่เป็นแล้วยิงแล้วเดี๋ยวกระสุนขัดเลย
อื
นะ
มครับ
ก็พอดีก็ประมาณสองทุ่มได้ ผมเห็นมองเห็นแสงไฟข้างล่างเพราะมันอยู่ข้างบนนะ
ครับ
ชายทุ่งไหหินนะเห็นแสงไฟแวบๆผมก็มาบอกมาบอกผบร้อยผมสงสัยรถนะไฟรถนะก็อย่างเงี้ยบอก
ครับ ครับ
ผบร้อยเฮ้ย มันเป็นไปได้เลยวะบอกโอ้ยไม่ใช่หรอกแมงฮีห้อยเลยวะอย่างเงี้ยพี่เชื่ออะไรนักหนา
ผบร้อยบอก
ก็พวกนั่นแหละพวกกลุ่มเขานั่นแหละเขาบอกผมก็ว่าเอ๊ะผมว่ามันเป็นไฟไม่ไฟฉายก็ไฟหน้ารถนะผมก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับครับ
บอกไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่าไปเชื่อแล้ว เข้าไปเถอะไปไปไปทำงานทำหน้าที่
ครับ
เข้าเวร เข้าเวรพอเสร็จแล้วก็ผมก็ออกเวรไปแล้วนะ
ครับ
ผมก็ออกเวรผมออกเข้าสองทุ่มออกสี่ทุ่มสี่ทุ่ม พอสี่ทุ่มครึ่งเท่านั้นเองผมยังไม่ทำล้มหัวนอนเลย เสียงตึ้งตึ้งตึ้งเอาแล้วทีนี้
อ้าว
ลุกขึ้นมากันโหชะเง้อกันบางคนก็นุ่งกุตผ้าขาวม้าผืนเดียวลงมาชะเง้ออะไรมันอะไรกันวะที่ไหนแล้วล่ะปืนใหญ่มันยิงอะปืนใหญ่รถถังมันอะ
ครับ
ขึ้นมาได้ยังไงกันไม่รู้บนเขานั่นน่ะ
เฮ้ย
มันลากขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้
รถถังนะ
รถถังเลยรถทีห้าแปดหรือทีอะไรของมันนั่นน่ะ
เราไม่ได้ยินเสียงเหรอเสียงรถถังอะวูขึ้นมา
มันไม่ใช่ติดเครื่องมันเอาช้างลากขึ้นมา
เฮ้ยเอาช้างลากรถถังขึ้นมาเหรอ
ช้างเนี่ยลากขึ้นมาเลยครับเนี่ย
เราเห็นเหรอฮะ
ก็ไม่เห็นยังไงก็ช้างอยู่ข้างหลังรถถังนะครับ
เหรอ ใช้ช้างกี่ตัวฮะลากรถถังคันหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยแต่เห็นช้างสองตัวโดกเดกโดกเดกอยู่ข้างหลังรถถังน่ะ
มันก็เลยไม่มีเสียง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วพอคืนหนึ่งตอนนี้
มันยิงปืนใหญ่มาแล้ว
แสดงว่าฐานที่เขาทำเนี่ยเขาทำแป๊บเดียวดิ
คือพวกนี้นะมันผมก็รักษาน้ำใจเขาดีจริงๆนะชอบน้ำใจเขาจริงๆเลยพวกนี้สามัคคีมากเลยไอ้พวกเวียดนามเนี่ยเอาช้างลากรถถังขึ้นมาแล้วที่ที่มันขึ้นขึ้นมาตีเราอะคืนเดียวมันทำเสร็จดูที่น่ะโอ้โหพวกนี้ผมยอมใจมันจริงๆพวกเวียดนามเนี่ยเรื่องการทำเรื่องลำบากไม่เคยมีบ่นไม่เคยมีนั่นเลย
อันนี้ชอบ
ครับผมชอบนิสัยเขาแหละ
คือในในฐานะทหารด้วยกัน
ครับ
นับถือเขาตรงนี้
นับถือนิสัยของเขาเนี่ย
คือเขาสามัคคีกัน
ครับเขาสามัคคีกัน
นะฮะ
คิดดูแล้วทำถนนลากรถขึ้นมาได้มันทำคืนเดียวอ่ะ
เออกี่โมงที่เขาตุ้มตุ้มมาน่ะ
ประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่มแสดงว่าเขาทำมาตั้งแต่คืนก่อน
ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้แต่ว่าพอพอกลางวันเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยถูกไหมฮะเขาต้องทำกลางคืนถูกไหมฮะ
ฮะฮะ ฮะฮะ
กลางวันเราเห็นเพราะนั้นเนี่ยพอคืนนั้นสี่ทุ่มเนี่ยแสดงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งหกโมงเย็นเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มลากขึ้นมาแล้ว
ฮะฮะฮะ
พอสี่ทุ่มเราเราออกเวร
ฮะ
เรามานอน ยังไม่ทันล้มตัวตุ้ม
มาแล้วเสียงมาแล้วกระสุนปืนใหญ่
โผล่ไปดู
มาทีนี้ก็วิ่งกันพล่านให้หมดเลยทีนี้
โอ้คนนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อหิ่งห้อย
พล่านให้หมดผมก็ ผมก็บอกเฮ้ย flare ยิง flare ยิงเฮ้ย flare ยิงที่ว่า flare เพราะว่าไอ้ไอ้ปืนปืนคอแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันมีอยู่สองกระบอก
ครับ
กระบอกหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือ
ครับ
อีกกระบอกหนึ่งอยู่ทางทิศใต้
ครับ
จะมีฐานของเขาอยู่นะผมบอกเฮ้ยปืนทั้งสองกระบอกยิงที่ยิง
ครับ
flare ขึ้นไปดูยิง flare ขึ้นไปดู flare นี่ยิง flare ไปเนี่ยมองไปเถอะเขียวให้หมดเลยนะ
เขาทั้งนั้นเลย
มันของมันทั้งนั้นเลยนะพวกเคโมพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ดักอะดักเคโมบักกับระเบิดมันกู้ไปหมดเราดักมันมากู้อะ
เออ
ไม่มันมากู้แล้วพวกนี้เก่งมากเลย
มัน มันรู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะ
ครับเขามันมันมีวิธี มันใช้ได้อะคล้ายๆได้นะผูกตะปูเนี่ยมันจะโยน
ครับ ครับ
โยนไปโยนไปแล้วมันค่อยๆดึง
ครับ
ดึงพอติดปุ๊บ มันก็ ค่อยๆคานไปคำดู
ครับ ครับ
ถ้าถูกสายปุ๊บมันก็จะหาหาตัวจุดเลยจุดของระเบิดที่ฝังไว้
ครับ ครับอื
หรือว่าที่เรา
ม
ตั้งไว้พวกนี้ฉลาด
เขาก็เก็บกู้หมด
มันกู้หมดเลยพวกนี้
พอปลอดภัยปุ๊บก็ซัดเข้ามาเลย
ว้ายปืนใหญ่รถถังมันอะยิงถังลวดหนามมาเลย
ครับ อืมอืม
ตึ้ง ตึ้งมาเนี่ยปืนใหญ่เราก็ยิงมาไม่ถึงอะปืนใหญ่ของเราเขาย้ายไปอยู่ร่องแจ้งกันแล้วไปอยู่บนบนในเนินสกายไลน์แล้วปืนใหญ่ของฐานเรือแต่ก่อนมันมีปืนใหญ่ฐานเรือช่วยยิงเรา
ครับ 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 ครับครับอยู่ไกล
แต่นี่มันอยู่ไกลมันเกินพิกัดของปืนใหญ่เขาแล้ว
เออ ครับ
เขายิงไม่ได้แล้วทีนี้
ครับ
เราก็ต้องใช้ปืนเล็กละแล้วปืนยิงรถถังเราก็ยังไม่เขายังไม่ส่งมาคอรจทกับ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เนี่ยยังไม่ส่งมา
ครับ มีอะไรบ้างตอนนั้นคอมีไหมปืนคอ
ก็ใช้ปืนคออย่างเดียวปืนคอจะไปยิงมันได้อะไรปืนคอเราก็ยิงเฉพาะได้ตามพิกัดตามจุดต่างๆแล้วริมรั้วเนี่ยไปยิงอะไรไม่ได้
ครับ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ไปยิงมันก็ ไปเหมือนกับเอาประทัดโยนให้มันเล่นอย่างเงี้ย พวกนี้มันโอ้โห
เห็นบอกว่าเวียดนามหรือว่าไอ้แกวนี่มาเต็มเลย
ดำพืชให้หมดเลยฮะดำพืชหมดเลย
แล้วเรามีกันกี่คนน่ะบนฐานนั้นน่ะ
บนฐานนั้นมีร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนแล้วที่มา
ที่มันมาไม่รู้มันมากี่คนนั่นแหละมันมาไม่รู้มันมากี่ร้อยคนนั่นแหละมันขึ้นโอ้โหมันพวกนี้พอตายไอ้นั่นตายไอ้นี่ขึ้นไอ้ตายตายไอ้นี่ขึ้นอย่างเงี้ย
เอาไม่กลัวเลยเหรอ
โอ้โหยิงปุ้งล่วงปุ้งล่วงปุ้ง
ภาพที่เราเห็นเนี่ยพี่ชัชวาลครับภาพที่เราเห็นพอโผล่บังเกอร์ไปนี่
มัน
คือขึ้นมาเป็นตับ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 อย่างนี้เลยเหรอ
คนตายมันถือว่าคนตายก็ตายไปตายไปคนไม่ตายขึ้นใหม่คนไม่ตายขึ้นใหม่อย่างเงี้ยพวกนี้พวกนี้
กล้าหาญมากนะกล้าหาญมากนะ
คือเขามีอุดมการณ์ของเขาอยู่
นะฮะ
ครับพวกนี้เขามีอุดมการณ์อย่างของเรานี่เราก็มีอุดมการณ์ของเราอยู่หนึ่งเราต้องรักษาผืนแผ่นดินประเทศไทยให้ได้แม้ตัวเราจะตาย แต่ชื่อเสียงเนี่ย
อืม
ก็เป็นเกียรติภูมิ
ครับ
ในตัวของเราเองนะ
ทหารเนี่ยถ้าตายในสนามรบเนี่ยถือเป็นเกียรติสูงสุดเลย
ครับทีนี้ก็ผมก็คือวิทยุนะมันติดต่อกันไม่ได้แล้วเว้นตัวเองจะวิ่งสั่งการกันเพราะมันขึ้นมาสามทางเลยอ่ะ
อืม
มันขึ้นมาทางภาคทางทิศตะวันออก
ครับ
แล้วก็ทิศเหนือทิศใต้
ครับ
เหลือแต่ทิศตะวันตกมันยังไม่เข้ามาเพราะมันเข้ามาไม่ได้เพราะร้อยสองอยู่นั่นมันยังเข้าทางนี้ไม่ได้แต่มันขึ้นตีมาขนาบข้างแล้ว
อืมอืม อืม
ทีนี้ก็ผมก็พอดีวันนั้นก็สั่งการไปเจอไอ้ประดิษฐ์กำลังโก้งโค้งอยู่แล้ว
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ชัยสุวรรณ <laughs> โก้งโค้ง
ดอกคำใต้
ครับ
ดอกคำใต้โก้งโค้งคืออะไรโก้งโค้งยิงอะฮะ
เฮ้ย ไม่มันโก้งโค้งเสกพระหรือเสกหินของมันก็ไม่รู้แล้วมันไม่ไม่เอากับเขาเลยไม่
หลบ
มันหลบอย่างเดียว
เอ้าปกติอยู่บ้านเขานี่อยู่ดอกคำใต้นี่นักเลงใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแต่ว่าเวลาไปสู้กันทำไมไม่เอากับเขาเดี๋ยวไม่สู้กับเขาเลยปืนปืนไม่หยิบไม่จับเลยอย่างเงี้ยเหลือแต่ตูดขึ้น <laughs> ผมเลยบอกไอ้ดีไอ้เฮียมึงทำไมไม่ช่วยเขานู่นข้างหน้ามึงช่วยยิงที่
เออเออ
ก้งโค้งเป็น <laughs> ไม่เอาเลยโอ้โห แล้วมึงมึงมึงก้งโค้งไปทำไมไอ้ดิดปืนก็อยู่ในอกมึงเนี่ยนะปืน
ไม่
เอ็ม สิบหก มันก็นอนก้งโค้งอยู่นะมึงจะทำไมวะเนี่ยปืนอย่าลืมว่าปืนกลถ้าว่าปืนห่างห่างช่องนะเวลาการยิงเนี่ยเวลากลางคืนยิงกลางคืนมันจะเป็นสายไว้อย่างงี้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าว่างมันก็ไม่มีสายวิ่งไปละก็รู้แล้วมันก็เข้ามาทางนั้นได้
ครับ อื
ทีนี้หน้าของไอ้ดิดเนี่ยมันมัวแต่กงโค้งปลุกพระอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วมันเนี่ย
ม อืมไม่แล้วแล้วของเราอะยิง
ของเราปืนกลปืนกลมันมีปืนกลแปดแปดอีกที่ว่าลุงทอง
อ่า อ่า
ลุงทองนี่แกพลยิงลุงทองอีกคนหนึ่งเป็นพลกระสุน
ครับ อ้าว
แกก็คนแก่แล้วเนาะแกก็งงงงกำลังใส่กระสุนกันอยู่อ่ะนั่นแหละ
ครับ
ผมก็บอกไอ้ดิดมึงช่วยเขาดิมึงไปช่วยลุงทองก็ได้มึงช่วยยิงข้างหน้าเขานั่นน่ะข้างหน้ามันว่างเห็นไหมนั่นน่ะ
เออเออแล้วพี่ดิดยังไงตอนนี้
แกก็ ไอ้ดิดมันก็ลุกขึ้นไงพอมันลุกมันก็ไม่พูดนะมันจะเป็นดวงของมันก็ไม่รู้มันเงยขึ้นกับโป้งเขานี่เลย อาก้า
โอ้โห
โป้งเขานี่หงายเลยหงายผมก็วิ่งประคอง ผมก็วิ่งประคองพอวิ่งประคองปุ๊บเฮ้ยดิดเป็นไงเฮ้ยดิดเป็นไง ไปเลย
เห็นบอกว่าพี่ชัชวาลก็รู้สึกผิดพอสมควร
หงาย ครับผมก็ คือผมก็สำนึกตัวเองอยู่เหมือนกันว่าโอ้ ก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะถ้ากูนี่ไม่บอกมันเนี่ยไม่ไปบอกมันให้มันลุกขึ้นสู้หรือมันอะไรอย่างนี้
ไม่ไปทักเขา อืม
มันก็ไม่ตาย
อืมอืม
แต่เรามาคิดอีกทีหนึ่งเนี่ย ชีวิตมันชีวิตเดียวเนี่ย ก็เท่ากับไปปกป้องพวกที่เขาอยู่ตรงนั้นเขารู้แล้วว่าเออไอ้ที่มันยิงมามันอยู่จุดไหนอย่างเงี้ยปืนกลเขาจะได้สาดไป
ครับ ครับครับ ครับ
นั่นแหละ มันก็รักษาชีวิตในฐานอีกหลายคน
ครับ ครับ
นั่นแหละก็เหมือนกับเอาชีวิตต่อชีวิตแลกกันนะ
ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นผู้เสียสละท่านหนึ่งนะ
ครับ พอไปแล้วหันไปดูลุงลุงลุงมีมีดไหมวะ ไม่มีไม่มีเฮ้ยไอ้มุ้ยมึงวิ่งเอามีดมาที่วะ
เอามาทำไม
ไอ้มุ้ยเอา เอามาสับเอานิ้วมือมัน เพราะว่าผมคิดแล้วอ่ะ เราต้องฐานแตกแน่นอนวันนั้น ก็สับเอานิ้วมือที่มันมีแหวนเนี่ย
ครับ
มันจะมีมีแหวนหลวงพ่อหลวงปู่แหวน
ครับ
อยู่ที่นิ้วเนี่ย
ครับ
สับเอานิ้วมือมันผมก็นิ้วใส่กระเป๋าแจ็คเก็ตฟิน
ครับ
ใส่แล้วก็ ก็วิ่งสู้กันอีกวิ่งสั่งการวิ่งอะไรเขานั่นแหละ
ก็คือตอนนั้นตอนนั้นพี่ประดิษฐ์ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ที่ไปตัดนิ้วเขานะ
ครับ
อ่าแล้ว
ไปแล้ว
พี่ชัชวาลแล้วฝั่งลุงทองเป็นไงฝั่งลุงทองลุงทองอายุมากแล้ว
ลุงทองก็
แต่สู้ไม่ถอย
ลุงทองแกก็ยิงแต่ทีนี้แบบคล้ายๆแบบว่าเหมือน เหมือนกับปืนมันยังว่ามันปืนมันยิงขัดยิงขัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่บอกใช่ไหมพอยิงมากมันแดง
ครับ ยิงมากแล้วกระสุนมันแดง
เออ
ทีนี้ก็ไม้กระดานมันพาดเลยพาดรั้ว
ครับ
รั้วลวดหนามอ่ะพวกนั้นก็วิ่งข้ามวิ่งข้ามวิ่งข้ามเข้ามา
โอ้โห
โอ้ยเป็นมดเลย
พาดรั้วเราเลย
ครับพาดรั้วลวดหนามรั้วลวดหนามมันมีอยู่สามเส้นเนี่ยไหมสามเส้นเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งวางบน
ครับ
มันรั้วลวดหนามพาดเลยแล้วไม้กระดานพาดแล้วมันวิ่งไต่ตามไม้กระดานมาเลย
อืมอืม
ยิงปั้งลงไปเฮ้ยว่างแล้วปั้งเนี่ยเอาโผล่ขึ้นมาอีกแล้วอ้าวมาไงมันเนี่ย
อืม
ปั้งลงไปเนี่ย ลงไปแล้วพลิกลงไปแล้วอ้าวโผล่ขึ้นมาอีกเอ๊ะ
อืม
มันคือพวกนี้มันยิงไม่หมดมันทุ่มกำลังพลจริงๆเลยพวกนี้
ครับยอมตาย
ครับของมันยอมตาย
ใช่ไหม อืม
แล้วขนาดมาลวดหนามตายบนลวดหนามนี่นะ
ครับ
มันไม่แยแสเลยว่าตายหรือไม่ตายมันเหยียบทับให้ลวดหนามลงไปอ่ะ แล้วพวกมันก็เหยียบบนหลังอ่ะข้ามไปกระโดดข้ามไปเลย
โอ้
พวกนี้โอ้โห
ไม่ใช่แบบว่าเพื่อนโดนยิงเจ็บคาลวดหนามเฮ้ยเอากลับไปรักษาก่อน
ไม่ได้ครับ
เหยียบหลังข้ามมาเลยเหรอ
พวกมันนะพวกมันนะฮะ
เป็นอย่างนั้น
ครับ พวกนี้มันมันคือเขา จิตวิทยาเขาฝึกมาสูงเลยนะความรักชาติเขามากมันพอไต่ไม้กระดานก็เข้ามาในฐานแล้วโอ้โหทีนี้ก็ไม่รู้อะไรแล้ว
พี่ชัชวาลแล้วพอขึ้นมานะขึ้นมาเห็นเป็นตับเลยดำๆเราก็ใส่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 
ยิง คืออย่าลืมว่ากระสุน เอ็ม สิบหก นี่มันจะมีแม็กมีอยู่สองอย่าง
ครับ
คือแม็กยี่สิบกับแม็กสามสิบนัด
ครับ
แต่โดยมากแม็กสามสิบนัดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันมันเป็นแม็กโค้งนะมันเวลาเราตั้งยิงเนี่ยมันจะไปค้ำแม็ก
ครับมันยาว
เขาจะใช้แต่แม็ก ยี่สิบนัด
ยี่สิบอืม
ยี่สิบนัดเนี่ยพอพอหมดแล้วกว่าจะปลดแม็กออกจะเปลี่ยนแม็กอย่างเงี้ย
ครับ
มันวิ่งถึงตัวเราแหละ
จริงเพราะมันเร็วงั้นเลยเหรอ
โอ้
โอ้คือ
พวกนี้
ยี่สิบปุ๊บจะเอาออกจะเอามาใส่ขึ้นแล้ว
ถึงมันถึงตัวเราแล้วผมว่าผมบอกว่าสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
ประมาณสักตี ตีสี่
เดี๋ยวตั้งแต่สี่ทุ่มนะ
ครับ
สู้ถึงตีสี่เหรอ
สู้ยันถึงตีสี่อ่ะ
หกชั่วโมงนะ
ครับแล้วฐานแล้วก็ฐานที่สองอย่างเงี้ยมันก็มารวมฐานที่หนึ่งฐานที่สามก็มารวมฐานที่สองอย่างเงี้ยมันก็โหอย่างกับมดเข้าโอ่งน้ำเลยเนี่ยหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ แล้ว
อืม
จะไปสู้มันได้ไงปลสก็ไม่มีแล้วก็ปืนคลจทปืนยิงรถถังเราก็ไม่มี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ก็ยังไม่มี
ครับ
แล้วจะเอาอะไร เอ็ม สิบหก ไปยิงรถถังมันได้
อืม
มีปืนกลปืนกลก็ยิงมันไม่ได้ปืนกลนอกจากจะยิงคนอย่างเงี้ย แล้วมันเล่นเอารถถังขึ้นมาลุยเลย
ครับ
นี่หัวผมเนี่ยด่างเนี่ย
อันนี้คือรอยแผลเป็นนะฮะ
ครับสะเก็ดเนี่ยสะเก็ดสะเก็ดนะฮะสะเก็ดระเบิด
รอยแผลเป็นนะฮะพี่โทษ ตรงนี้นะฮะ ฮะโอ้ย นี่นะขอโทษนะฮะโอ้ยขอโทษครับ
ใช่ฮะอันเนี้ย มันคล้ายๆแบบว่าสะเก็ดไฟจีมทะลุ
ฮะ
ทะลุหมวกแล้วมันไปถากเอาหัวตรงนี้ นี่ก็เลือดมาอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
เลือดก็ไหล
อันนี้รู้ตัวไหมฮะเนี่ย
อันนี้รู้รู้รู้ว่าถูกสะเก็ด
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าตอนมันฉุกละหุกไงที่อยู่ที่อยู่บ้านนาเนี่ย
ครับครับ ครับ
แล้วเราก็มัวแต่ห่วงไอ้พวก
ครับ
เพื่อนๆเราด้วยอะไรด้วยไอ้พวกบาดเจ็บก็บาดเจ็บอยู่ในร่องเลดบางที เราข้ามไปอย่างนี้ข้ามตามร่องเลดไปอย่างเงี้ย
อืม
โดดตามร่องเลดไปเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย ใครจะไปช่วยใครเลยฮะตอนนั้นน่ะ
อ๋อระหว่างระหว่างที่โดนบุกฐานแตกอ่ะมีบางคนที่กำลังบาดเจ็บหนักอยู่
มี
ตะโกนให้เราช่วย
มีบอกให้ช่วยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เขาโดนเขาโดนอะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีก็โดนปืนใหญ่โดนไอ้ปลสโดนพวกอะไรพวกนี้พวกอภิจงพิจีอะไรพวกนี้นะมันมันลุยโหพวกนี้โหดมากเลย
อืม
รถถังขนาดนอนเจ็บโอ้ยโอ้ยมันเหยียบทับลุยไปเลยอ่ะ
ฮะ
บนฐานนะฮะ
ก็คือ ทหารเราถ้านอนเจ็บไปไหนไม่ได้คานหนีไปไหนไม่ได้มันเหยียบตายเลย
ครับ ครับ มันมันเหยียบผ่าไปเลยอ่ะ ก็คิดดูทั้งสามสามฐานสามกองร้อยนะ
ครับ
มันตีแตกหมดเลยพร้อมเดียว
ใจคิดไงตอนนั้นกูแตกแน่
ผม ผมคิดยังไงล่ะผมคิดว่ายังไงก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้
ครับ
ต้องยังไงก็ต้องรอดให้ได้
ลุงทองเป็นไงบ้างฮะตอนนั้น
ต่างคนก็ต่างไปแล้ว
พี่ประดิษฐ์พี่ประดิษฐ์นี่ไปแล้ว
ตีสี่ ไอ้ดิดนั่นนอน
แล้วเพื่อนอีกคนพี่อะไรนะ
นั่น ไอ้มุ้ยผมลาไอ้มุ้ยไอ้มุ้ยไอ้มุ้ยมันมันลงมาก่อนผมแล้ว
อ๋อ
ไอ้มุ้ยอ่ะไปลงไปก่อนผมแล้ว
อ้าว
ผมก็ลงเลยผมก็คว้าผ้ากำม้ากับคว้าล็อกแสกพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ได้ผมก็วิ่งออกมาไปเจอมันพอดีเลยเจอฐานเวียดนามอ่ะ
ครับ
วันนั้นน่ะประจันหน้ากันกับผมอ่ะประจันหน้ากันจะจะกันเลยอ่ะ ผมก็มีมีดวิ่งสวนเลยจ่าๆกันเลยนะวิ่งมีด
มีสวนกันเลยเหรอพี่คือทำไมไม่ใช้ปืนอ่ะทำไมยิงกันหมดแล้วเหรอ
ครับ มันมันยิงไม่ได้ถ้ายิงมาแล้วเดี๋ยวมันสวน อาร์ พี จี มันสวนกลางคืนน่ะ
อ๋อ
คือถ้าแสงไฟวับขึ้นมา อาร์ พี จี มันมาเลยทีนี้เราต้องใช้มีดเนี่ยใช้มีดวิ่งสวนกันน่ะที่ผมแหวกวงล้อมมาได้นี่ก็เพราะมีดเล่มนี้ที่ผมได้หมวกมันมา
ครับครับ แล้วตอนนั้นเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเล่าในรายละเอียดตรงนี้หน่อยครับว่าเรากำลัง
ฐานแตกไงฮะเราจะต้องหนีออกจากฐานให้ได้ไงฮะผมก็มีมีดดาบไปปืนอยู่เล่มก็วิ่งสวนเลย
โอเคโอเค
วิ่งเสียบ
แล้วได้แทงเขาทีหนึ่ง
ครับได้แทงมันทีหนึ่ง
คิดว่า คิดว่ารอดไหมไหวไหม
มันไม่รอดครับเพราะว่าต้องใช้ตีนตีนถีบเอาอะ
ถึงถึงจะ
ตีนถีบแล้วมือดึงออกมาเนี่ย
โอ้โหแสดงว่ามิดด้ามเลย
ครับปืนมี
แล้วเขาไม่มีปืนเหรอตอนนั้นเขาไม่มีปืนเหรอพี่ชัชวาลได้ไง
ยาวยาวดาบไป มันมีปืนแต่ว่ามันกำลังจะดึงลูกดุงลูกเลื่อนอย่างเงี้ยผมเห็นแต่ก่อนทางที่เราจะวิ่งมาพอดีไง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็กระโดดถีบมันก่อนแล้วก็เสียบมันก่อนพอเสียบมาปุ๊บมันก็แหงนแหงนอย่างเงี้ยผมคว้าหมวกมันพอได้หมวกมันปุ๊บก็แต่มันหลุดแต่มันหลุดแล้วก็หันกลับเก็บแต่หนีบปุ๊บกิ้งเลยกิ้งจากเขาลงมาเพราะมันมันลงเขาอะมันเราต้องกิ้งลงมาหินก้อนๆเท่านี้ที่
เสียบ
บี ห้าสิบสองไปทิ้งระเบิดอะมันอิเละเคขามันเขาหัวโล้นก็จริงอยู่แต่มันมีแต่ก้อนหินน่ะ
ครับ
แล้วคนถลายลงมาน่ะมันเป็นยังไงเอาดูสภาพอย่างเงี้ย
เจ็บ
จะไม่รู้แหละตรงตะโศกตะเสือกก็ยังไงก็ตามอะขอให้เอาชีวิตตัวเองรอดให้ได้อย่างเดียวก็พอแล้ว
ครับ ครับ
ก็ได้มาหมวกมันมาใบ
ก็หมวกเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ครับมีหมวก
มีดมีดที่ใช้ก็เก็บไว้
มีด อยู่กับลูกชายฮะลูกชายเอาไปเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์
อ๋อ ครับ
พอลูกชายบอกว่ามีดเล่มนี้ที่ชีวิตพ่อรอดมาได้นี่ครับ ลูกชายเลยเอาเก็บไว้พอลูกชายรับราชการทหาร
แล้วแล้วแตร
แต่อยู่ ยังอยู่ฮะแต่แต่ผมก็มาด้วย
ไปแทงพลแตรนะไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ได้เป็นนักรบอะไรเลย
<laughs> มันลบมันมีฮะมันกำลังดึงลูกเลื่อนนะกำลังสงสัยปืนขัดลำมั้งเนี่ยดึงลูกเลื่อนอยู่
นักดนตรีเอามีฮะ ยึดแตรมาได้ด้วย
กับได้แต่กับได้ได้หมวกมา
โอ้
<laughs> นี่ได้เนี่ยเนี่ยหมวกเขาเนี่ย
ครับเอาหมวกเข้ามาด้วย
ได้หมวกก็กลับคว้าหมวกมาได้เนี่ยรอยผมคว้าเนี่ยผมคว้าตรงเนี้ย
ครับ
ผมก็หิ้วลงมา แต่แต่อีกอันหนึ่ง
อุตส่าห์เก็บกลับมาด้วยเป็นที่ระลึก
ครับเอามาเป็นที่ระลึกไว้ว่าอดีตครั้งหนึ่งเราเคยไปทำงานที่นั่นที่นี่แล้วเราได้ของที่ระลึกมันมาเวลาแบบว่าเวลาบุกหรืออะไรต่ออะไรอ่ะเวลาบุกหรือถอยอะไรมันจะเป่าแต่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 อะไรเงี้ยมันจะเป่าเครื่องหมายของมันน่ะ
อ๋อ จะปัก ฮะ แล้วพอลงมาเอาละพอทิ้งตัวลงมากลิ้ง
ลงมาอยู่ใต้เขา
ลงมาอยู่ในหุบ อยู่ในหุบข้างล่าง
ในหุบ มารวมกันได้ประมาณเจ็ดคน
ครับ
ไปเจอกันอยู่ในหุบเขาเนอะช่วงเนี้ย
จำได้ไหมฮะมีใครบ้าง
มันมีไอ้มุ้ยมุ้ยพรมลา
พี่มุ้ย
แล้วก็มีไอ้บุญมาวงละคร
ครับ
ที่
เป็นคนที่ไหน
บุญมาวงละครนี่เป็นคนชุมแพ
ครับ
ชุม
คนอีสานนะ
ชุมแพขอนแก่น
ฮะ
มุ้ยพรมลานี่ก็คนนั่นแหละคนแถวแถว อุดรแถวแถวนั้นนะ
ครับ
ที่ไปแตกจากบ้านนามาด้วยกันนะ
ฮะ
แล้วก็มี มีที่ไม่รู้จักกันอีกเพราะมันอยู่ฐานอื่นมันก็แตกเหมือนกันแต่ว่ามันแตกมันมันเตลิดมาหาทางนี้ไงมาเจอกัน
ครับ ครับครับ ทั้งหมดนี่คือเจ็ดคนถูกไหมฮะ
ครับข้างบนนั้นเท่าไหร่ไม่รู้ตายเตยอะไรเราไม่รู้กันแล้วเพราะตอนนั้นอ่ะ
ร้อยกว่าเหลือเจ็ดเองเหรอ
มันไม่ใช่ร้อยกว่าเดียวมันทั้งสามสามกองร้อยอ่ะมันแตกหมดเลยทั้งสามกองร้อยมันขึ้นตีทีเดียวอ่ะ
ครับนั่นตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยสามกองร้อยของเราที่แตกนะฮะ สามร้อยกว่าคนเนี่ยพอปรากฏว่ารอดไปเหลือประมาณกี่คนนะ
ผมตอนที่กลับวันนั้นที่กลับพร้อมกันพร้อมกันนะเครื่องบินลำเดียวกันนะเจ็ดสิบกว่าคน
ครับ เหลือเจ็ดสิบเอง
ครับ
นอกนั้นก็ทุกคนก็เสียสละ
ไม่รู้ไปไหนหมดไม่รู้
ในสนามรบทั้งนั้นนะ
ครับเราไม่คือไม่รู้เลยฮะสาบสูญไปหมดเลย
อืมอืม
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่หนีมาอยู่ในชุดเดียวกันเนี่ย
ครับ
เจ็ดคน
อยู่ในหุบเนี่ยนะเจ็ดคนนะ
ครับอยู่ในหุบเขานั่นน่ะ
เออ
ผมเดินมาสี่สิบกว่าวันนะฮะ
เฮ้ย
ข้าวเม็ดเดียวไม่ได้กินเลย
จากที่แตกที่บ้านนานะสี่สิบวันถึงแม่น้องแจ้ง
ครับ ครับ ไม่ถึงล่องแจ้งไงยังยังไม่ถึงถูกเขาจับก่อน
เอ้า
ถูกจับที่หัวสนามบินซำทอง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ